สวัสดีครับผมพี่น้องมารายงานตัวค่ำๆมืดๆครับ หัวค่ำฝนตกครับผม ก็เลยคิดว่าพาพี่น้องออกไปครับ จับเขียดจับกบ ติดตามครับผมว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับผม เอาหนังกระติกไปนำเพราะว่ากบมันแขะครับผมยิ่งเอาครับผม ส่วนเขียดห้องกระจีนี่ครับ ตะปบด้วยนี่ครับผม สิ่งประดิษฐ์ มา พี่น้อง เราดูไล่เขาจะจีออกไปก่อนครับมา ติดตามครับผม เอา มาย้ำแย้มเป็นยังไงนี่หนังกระติกพี่น้อง ไปจีได้โชว์ฝีมือครับว่าจะยิ่งแม่นบ่ ลูกกลมๆใหญ่ๆเลย ติดตามครับผมมา เสียเวลาครับเฮ็ดยังฟ้าวเฮ็ดครับผมบ่โดนบ่ได้ก็จะจีออกไปก่อน สิบ่ทันการครับ ไป เนาะ ไปเลยครับผม พอแล้วครับผมตัวแรกพี่น้องพอเลยแรกแล้วครับผม พอตัวแรกแล้ว ขึ้นเลยยังพี่น้องขึ้นเลยยัง ขึ้นแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สอง ป้า ขึ้นเลยยัง ขึ้นเลยยังขึ้นแล้วครับผมมา ไป ตัวที่สามครับผมพี่น้องที่ได้มันบ่ มันกระโดด ไปอาลาดครับผมโอ้ เรียบร้อยครับผมตัวนี้ก็ได้ปะ โอ้ย เยี่ยงงามใหม่ครับผม จะได้ไปต่อไปต่อครับผม บ่ขึ้นครับผมพี่น้องกระโดดบ่ขึ้นต้องใช้กินอิ่มครับผม ต้องใช้กินอิ่มอ้าว ขึ้นไปแล้ว <laughs> ตัวคนครับผมพี่น้องมา ไปเรื่อยๆครับ ครับ มา แล้วครับผมมา ไป ต่อครับผม เอาให้ยังล่ะ โอ้บ่ขึ้นครับผม พี่น้อง บ่ขึ้น เห็นบ่ บ่ขึ้นคุกเอาครับผม เอ้า สองตัวลงมาจังได โอ้ยหายไปไหนอีกแล้ว ตายตายตายพี่น้อง มีตัวตันทางมันบ่รู้บ่รู้บ่รู้ มันบ่ได้กระโดดขึ้นอยู่ผมยกก่อนครับ <laughs> ความมั่นใจครับผมเมื่อกี้เห็นกระโดดกระโดดมันคือบ่ครับบ่กระโดดอีหลีครับผมนี่ <laughs> มันกินอิ่มมันก็จะเศร้ากระโดดครับผมพี่น้อง มันอิ่มแล้วครับมันกระโดดบ่ไหวครับ มันเป็นหยังยัดเขาเลย ยัดเข้าไป ต่อครับ บ่ขึ้นอีกแล้วโอ้ยพี่น้อง บ่ได้บ่ได้บ่ได้โอ้ยมันกินอิ่มแล้วมันกระโดดบ่ไหวครับผม พลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้ว ขึ้นบ่ กินแล้วครับผมตัวนี้ <laughs> มา เบิ่งผลงานครับผมพี่น้อง ฝนมันตกควายครับ ได้มาซ้ำนี่แหละ นี่ครับ ประมาณปนนี่ครับผม เดี๋ยวจะไปเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง ตามครับ เฮ็ดแนวกินมื้อเช้าครับผมติดตามครับผม น้ำแย้ม มาเฮ็ดหยังนี่ แต่อยู่ปนหนึ่งครับผมพี่น้อง เอา นี่บักแย้มมาให้กำลังใจครับ <laughs> ย้อมแย้ม ย้อมแย้มครับผมแกงหางดอกแดกดอกแดกแหละครับตัวแทนบักดิกนะครับผมนี่ บักย้อมแย้มครับพี่น้อง เฮ็ดหยัง ฮะ นี่เบิ่งผลงานดูเหนียว ฝนมันตกหยุดตกเร็วครับผมก็เลยได้ซ้ำนี่พี่น้อง เบิ่งใหม่ครับมันคือบ่กระโดดให้เบิ่งเนี่ยล่ะ นี่ครับ ก็หลายเติบ ปนหมกใหญ่เลยแหละครับผมเดี๋ยวจะปนมืออื่นเสาพี่น้องเอาติดตามครับผม ในหัวราชศิวะ ศรีแก้วครับผมเอาซ้ำนี่แหละมันได้ซ้ำนี่ครับ มื้อหน้าฝนตกแล้วเขาจะสิไปใหม่ครับ มื้อนี้ฝนมันตกข้าวเดียวมันเลยได้ซ้ำนี่ครับผม เอาจบคลิปครับผมสวัสดีครับ น้ำแยม น้ำแยมมาผลงานด้วยนี่ นี่ไปทางไหนล่ะ ไปทางไหนล่ะฮะมานี่แยม ฮะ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  ฮะไม่ยัง ไม่ยัง สงสัยสงสัย พ่อ